แค่เรามีกันรักกันไว้ในใจไม่ต้องคอยนะ
นี่แกจำไว้นะเวถาว่ายังไงพวกฉันนะก็ไม่ทิ้งแกแน่
ถ้านายมีเรื่องอะไรอะ มาคุยกับพวกเราสองคนได้นะ
ถา แกลองคิดดูนะ ถ้านิมิตแกพลาดจริงๆอะเราก็ไม่ต่างจากการปักปำผู้บริสุทธิ์นะเว้ย ถึงนายจะเชื่อมั่นในตัวเองแค่ไหนอะ ก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างนะ
ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนปะ
ไม่เป็นไรวะ ขอบใจแกมาก แค่นี้ฉันก็สร้างปัญหาให้พวกแกมากพอละ อย่าให้เป็นภาระใครอีกเลย
ถา ถึงนายจะเป็นภาระ แต่ฉันก็พร้อมแบกนายไปตลอดชีวิตนะ ล้างห้องมาเลยไหมล่ะคิม
นิมิตที่ได้มามันผิดหรือไงวะ จะให้ผมเลิกหาศพพี่วิทย์ และตัวฆาตกร เพื่อความปลอดภัยของผมนั่นเหรอ
ถ้าแกเลือกที่จะไม่ตามหาร่างฉัน แกก็จะไม่พบจุดจบแบบนี้
หรือว่า มันจะไม่ใช่นิมิต แต่เราแค่คิดไปเอง
อย่าเข้ามานะ ถาช่วยผมด้วย ช่วยครีมด้วย ใช่แล้ว นี่มันกลิ่น นั้นแน่ๆเลย นิมิตถาไม่เคยพลาด ห้องป้าแอน คือห้องที่ซ่อนศพ ต้องรีบไปบอกถาก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป
ฉันนึกว่าจะกำจัดนายจากดวงแก้วได้แล้วซะอีก แต่คราวเนี้ย ฉันจะกำจัดไม่ให้เหลือซากทั้งพี่ทั้งน้อง ชื่อเสียงหอพักฉันละป่นปี้เพราะไอ้ผีสองตัวเนี่ย
แค่เรามีกันรักกันไว้ในใจไม่ต้องคอยนัดเจอ